งานนี้เรียกว่าพังงะกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อลายกลุ่มที่ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มของสอวเนี่ยหลุดออกมาเข้าสู่ในมือของนักข่าวนะครับแล้วก็บอกว่ามีสอวอยู่คนหนึ่งซึ่งดูจากประโยคคําพูดเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับบอกว่าตอนนี้ถูกกดดันถูกขบขู่ถูกคมคูนะครับถูกยามเกียติแล้วก็สักดศีนี่อย่ยางหนักหน่วงนะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเสนอกล้วยคือกดดันทุกวิธีทางนะครับแลกกับตําแหน่งนะครับเพื่อทำยังไงก็ได้ไม่โหวตพิธาลิมเจริญรัตนะ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับลายหลุดที่ว่านั้นเป็นของจริงหรือว่าของปลอมเดี๋ยวเราจะได้มาตรวจสอบกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้ามีการแจกกล้วยแจกตําแหน่งกันเนี่ยนะครับโอ้โหมากันถึงขนาดนั้นเลยนะครับใช้ทั้งไม้เย็นไม้เอ่อใช้ทั้งน้ำเล็ดน้นําเย็นน้ําร้อนไม้อ่อนไม้แข็งพบกันหมดนะครับ พื่อสกัดพิธาเนี่ยจริงหรือไม่ประการใดบอกว่าเป็นลายหลุดมาดูนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยเธอระบ,บายความรู้สึกออกมาในลายกลุ่มอ่ะคุณผู้ชมครับสวผู้หญิงท่านนี้นะครับตัวดิฉันเองถูกกล่าวหานินทานลับหลังมากมายบางคนต่อหน้าแสดงกริยาไม่ดีกับดิฉันบางคนเขียนมาด่าหลังไหค์ดิฉันก็อดทนยืนหยัดในสิ่งที่เป็นตัวเองแต่ที่สลดใจก็คือเราไม่ควรจะด่ากันหรือว่าใส่ร้ายกันเองหากจะใส่ร้ายมนุษย์ทุกผู้ทุกนามจะถูกใส่ร้ายกันหมด อย่าคิดว่าตัวท่านเองจะไม่ถูกใส่ร้ายด่าคนอื่นข้างนอกด่าไปเถอะแต่กราบขอร้องอย่าด่าให้ร้ายพวกเดียวกันเองจะดีกว่าถ้าดิฉันจะบอกว่าถูกเสนอกล้วยให้ไม่เลือกเสนอตําแหน่งหลังจากจบสวไปแล้วทุกเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับดิฉันถูกด้อยค่าถูกดูหมิ่นเหยียดหยามถูกลเมิดสิทธิ์ดิฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกกระทําจากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยกันโอ้โหคุณผู้ชมครับดิฉันสุดจะไม่สบายใจเลยครับว่า สวออเราเป็นอะไรกันมากมายขนาดนี้เราอายุกันมากแล้วไม่นานก็จะตายจากกันไปแล้วเราจะรังแกกันเองทําไมคะดิฉันขอเรียกร้องความเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสต,ตรีจากเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ทุกท่านค่ะโอ้โหนะครับคือใช้ทั้งน้ําเย็นน้ําร้อนไม่อ่อนไม่แข็งทุบก็ไปนะครับกดดันก็ไปเพื่อไม่ให้เลือกกิฏาคุณผู้ชมโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณเสรีสุวรรณพานนท์ก็ออกมาบอกกันนะครับว่าตามที่มีการโพสต์แบบนั้นก็ไม่ได้มีใครตอบโต้ใดๆน,น,นะไม่มีใครตอบโต้ใดๆอาเสกว่ามีการโพสต์ในกลุ่มสวจริงนะแต่มีการพูดถึงกรณีกันข้างนอกว่าหากมีการเสนอกล้วยกันจริงก็ควรจะเปิดเผยออกมาให้ชัดเจนไม่ใช่พูดลอยๆแบบนี้จะทําให้บุตรที่สภาในเสียหายทั้งนี้ตนจะไปปรึกษากับประธานบุตรเพื่อให้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อทิจจริงในเรื่องนี้ต่อไปอย่าพูดลอยๆไม่เช่นนั้น มันจะเสียหายครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจ,สนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความ ผ่านทาง f c e e o o o k อีซียุคนน o r r m l y ยุคนหรือว่า e ีซี่นิก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3าแล้นะครับสปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมู มี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับนี่ฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็นได้หมดเลยนะฮะนี่ครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะนี่สูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปี ถ้าค้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพ์าก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ลายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทําไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220บาทาหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด o r r m l l Easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทําสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีแล้วน่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งไงหยุดไม่กี่วันน่ะนะปีหนึ่งหยุดไม่กี่วัน,นะนะน,วนขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบนึงเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไง<ๆ>ก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คําว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไสอัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอ่ะเช่นงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมได้องอ,อกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําส่งทําสั่งทําส่งสังส่งทาส,ส่งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่ 3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุกในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพราะไม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับามาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้าพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อบาท ชุดละร2 0ยบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาราแคบหม,มูเน่ก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหม,มูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหม,มูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหม,มูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหม,มูเมียงนะเมียงปัว จังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลา,าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ l ล n e เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ l ล n e อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมีสองแบบนะแมงดากับปลาระ,ราะแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละร้อยยี่สิบาทนะครับมาต่อกันที่แกงังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอ่ะ นะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลเลยอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลยกล่องละร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลยนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่ว่าหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแลวก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3ปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับตนขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอิซิยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสมําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยทึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอพวกคุณอีกครั้งหนึ่งครับ